สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ฟังธรรมะดีๆ หรือหานิทานเซนดีๆสักเรื่องหนึ่งฟังดูสิครับ วันนี้ผมก็มีนิทานเซนที่มีความหมายลึกซึ้งเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ นิทานเซนเรื่องถ้วยชาที่ว่างเปล่า ครั้งหนึ่งมีอาจารย์เซนผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง มีชื่อเสียงลือนามในเรื่องปัญญาและความเข้าใจในธรรมะ ผู้คนจากที่ต่างๆเดินทางมาไกลเพื่อแสวงหาคำสอนจากท่าน วันหนึ่งมีชายหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยความมั่นใจมาเยี่ยมเยือน ท่านเป็นนักอ่านตัวยง ท่องจำพระสูตรได้หลายบท และพร้อมเสมอที่จะอภิปรายหัวข้อธรรมะที่ซับซ้อน เขามาที่นี่ด้วยความตั้งใจที่จะแสดงให้เห็นถึงความรู้และขอคำยืนยันจากอาจารย์ เมื่อได้นั่งลงต่อหน้าอาจารย์ เขาก็เริ่มอธิบายความเข้าใจของตนเกี่ยวกับพระพุทธธรรมอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เขาพูดถึงแนวคิดเรื่องสุญญตา ความจริงแห่งทุกข์ และทางแห่งการดับทุกข์ โดยเอ่ยชื่อคัมภีร์และอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ต่างๆ อาจารย์เซนนั่งฟังอย่างเงียบๆ โดยไม่ขัดจังหวะใดๆทั้งสิ้น หลังจากชายหนุ่มพูดอยู่ครู่หนึ่ง อาจารย์ก็หยิบกาน้ำชาขึ้นมา และเชิญให้เขาดื่มชา อาจารย์เริ่มรินชาลงในถ้วยของชายหนุ่ม แต่แทนที่จะหยุดรินเมื่อถ้วยเต็ม อาจารย์กลับรินชาต่อไป น้ำชาที่ร้อนเริ่มล้นออกจากถ้วย ไหลลงบนโต๊ะ และเปียกเปื้อนเสื้อผ้าของชายหนุ่ม ชายหนุ่มตกใจลุกขึ้นยืน ตะโกนว่า หยุดได้แล้วอาจารย์ครับ ถ้วยชามันเต็มแล้ว ข้าทนไม่ไหวแล้ว อาจารย์เซนวางกาน้ำลงอย่างเงียบๆ จ้องมองชายหนุ่มด้วยสายตาสงบนิ่ง และกล่าวว่าท่านก็เหมือนถ้วยชาใบนี้ละ เต็มไปด้วยความคิด ความเห็น และทฤษฎีของท่านเอง หากท่านไม่ทำตัวให้เหมือนถ้วยชาที่ว่างเปล่า แล้วจะหวังให้เราสอนธรรมอันลึกซึ้งแก่ท่านได้อย่างไร เพราะมันไม่มีที่ว่างสำหรับปัญญาใหม่ๆเลย ทันใดนั้นชายหนุ่มก็เข้าใจถึงอุปสรรคของตนเอง เขาโค้งคำนับอาจารย์ด้วยความนอบน้อมอย่างลึกซึ้ง จากนั้นก็นั่งลงอีกครั้ง ด้วยจิตใจที่ว่างเปล่าและเปิดกว้าง พร้อมที่จะเรียนรู้อย่างแท้จริง นิทานเซนเรื่องนี้สอนเราเกี่ยวกับความสำคัญของจิตวิญญาณของผู้เริ่มต้น หรือโชชิน ในนิกายเซนสภาวะที่ว่างเปล่า ปราศจากความคาดหวังและอคติ มีเพียงจิตใจที่ว่างเปล่าและเปิดกว้างเท่านั้นที่จะรับปัญญาและความเข้าใจที่แท้จริงได้ มันเตือนเราให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในความรู้ ความคิดเห็น และอัตตาของตัวเอง เพื่อที่จะได้เรียนรู้และเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนถ้วยชาที่ว่างอยู่เสมอ พร้อมรับชาใหม่ลงมา ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญและจงรับรู้ไว้เถิดว่า เมื่อคุณหยุดเรียนรู้เพราะคิดว่าตัวเองรู้แล้วนั่นคือเวลาที่คุณหยุดเติบโต เรียนรู้ที่จะอยู่เรียนรู้ที่จะตายสวัสดี